สวัสดีค่ะ หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะ วันนี้จะพาทำหมูผัดพริกหยวกนะคะ นี่ค่ะหน้าตาน่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ วันนี้หนูเล็กจะพาทำผัด หมูนะคะ ใส่พริกหยวกนะคะ อย่างแรกค่ะ เนื้อหมูนะคะ หั่นซอยนะคะพริกหยวกค่ะ หั่นซอยนะคะ กระเทียมสับนะคะซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันค่ะ พริกไทยป่นนะคะรสดีนะคะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ส่วนผสมเราก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาผัด เนื้อหมูใส่พริกหยวกนะคะ อย่างแรกค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ใส่กระเทียม ที่เราทุบนะคะหยาบๆนะคะ ลงไปค่ะ เราเจียวให้กระเทียมเหลืองก่อนนะคะนี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เรารอให้กระเทียมเหลืองก่อนนะคะ นะคะ ตอนนี้กระเทียมเราเหลืองแล้วนะคะ ใส่เนื้อหมูค่ะที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ลงไปผัดนะคะ ผัดเนื้อหมูให้สุกก่อนนะคะ ผัดพริกหยวกนะคะ เนื้อหมูผัดพริกหยวกค่ะเนื้อแดงผัดพริกหยวกนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ใส่ รสดีค่ะโรยไปเลยค่ะ ไทยป่นเล็กน้อยนะคะ ลงไปเลยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ลงไปค่ะ ผัดค่ะ ผัดนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ เราก็ผัดลงไปก่อนนะคะนี่ค่ะ ค่ะ เราใส่พริกหยวกนะคะลงไปค่ะนี่ค่ะ ผัดค่ะ ผัดพริกหยวกนะคะนี่ค่ะ ผัดพริกหยวกใส่เนื้อหมูนะคะนี่ค่ะ ผัดเลยค่ะ นี่ค่ะ เมนูง่ายๆนะคะนี่ค่ะ ค่ะแล้วก็รอให้พริกสุกก่อนนะคะ ค่ะ เราก็ผัดก่อนนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ใกล้สุกแล้วนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ผัดพริกหยวกใส่เนื้อหมูนะคะหรือ นี่ค่ะ เราก็ผัดอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้สุกแล้วนะคะ ผัดหมูใส่พริกหยวกนะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยนะคะนี่ค่ะ ค่ะแล้วตักใส่จานเลยนะคะนี่ค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะผัดหมูใส่พริกหยวกนะคะ นะคะ เมนูง่ายๆนะคะแต่อร่อยนะคะนี่ค่ะ ผัดหมูใส่พริกหยวกนะคะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะหน้าตาน่าทานไหมคะเสร็จแล้วนะคะ หมูผัดพริกหยวกเราก็เสร็จแล้วนะคะมาทานด้วยกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะขอบคุณค่ะ